ครับพบกับนกเขาใหญ่นนี้ Channel นะครับผมวันนี้ก็มาต้อนนกเขาชวากับปู่แขกครับ ปู่แขก
อ่าสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็ต่อให้ปู่ เตลิดเบรกเหรอ เขานกปู่แขก แต่โดนแล้วครับผม ไม่เหยียบให้เที่ยครับผม ผมก็เอาบุญทิ้งไม้ครับ บุญทิ้งเสียงบิดใส่กันเสียงพเนียดลั่นแหละครับผม แล้วมันนี่บุญทิ้งกับขันเขาครับเขาถืออยู่ดินปันใดกับขันเขาครับผม บุญทิ้ง ขันที่เขาครับเพราะว่ามัน ชินแล้วครับผมผมปล่อยมันติดโดน ติดแล้วผมก็ปล่อยมันติดโดนให้มันลึงนกป่าเนาะครับผมมันก็ขันที่เขาครับ ปกติ ครับนี่เสียงบุญทิ้งครับผม นี่ไม่เสาครับ บุญทิ้งขันที่เขาครับผม เป็นติดกับขันที่เขาครับ งั้นเสียงบิดใช่กัน อดอาดอาดเสียงพยานลั่นตับมาหนึ่ง ใส่แบบเก่าๆแล้วครับผม หลังมือบ่มีต้นไม้ใส่ก็ ขังทั้งหลังคาครับผม ถ้ามีต้นไม้ก็ใส่ต้นไม้เนี่ย สายไฟเนี่ยแล้วแต่จังหวะครับผม ตอนนี้นอนบ่ได้ครับ เดี๋ยวแต่จังหวะ มันทิ้งขันอยู่ครับ ลองมาเบิ่งโตเด้อครับบัดนี้ ว่าไปเป็นได ฟังเสียงบุญทิ้งครับผม นี่นี่ไปใกล้มันนะครับ มันขันเสยครับผม ป้าก็เริ่มขันหลายครับผู้แขกก็ใส่ใกล้กันนะครับ ผู้แขกใส่ ทั้งต้นม่วงนี่ครับผม ต้นมะพร้าวครับ ที่ต้นม่วงนี่ครับผมเขาของเราตะโดนแล้วครับตะขันขึ้นแรกๆคุณ ติดให้ ครับบุญทิ้ง ปลาก็ติดขึ้นเรียบร้อยครับผม ครับ ครับเนี่ยเดี๋ยวครับ ใส่แบบง่ายๆเลยครับต้นไม้ต้นนี้มีมดแดงครับทั้งมดแดงทั้งมดใหญ่เลย ปุ่มนี้ครับ ใส่นกก็ติดทั้งมดแดงครับผม เดี๋ยวเอานกป่าลงไปเบื้องหน้านะครับแต่นกป่าเป็นนกเสียงน้อยตามเดิมครับผม เพราะว่ามันเรียกเสียงบ่ได้ครับผมมาใส่เห็นมันขันก็ต้องใส่ครับผม เพราะว่านกเสียงใหญ่มันบ่ค่อยมีครับมันมีอยู่ห่างๆ ครับนกป่า ติด บ่ได้เปรียบจักเที่ยครับผม เพราะว่าอาศัยก่อสายไฟนำ นี่ครับบุญทิ้งของเรา ใบไม้ก็บ่ได้เปลี่ยนตะวันครับ ตื่นขึ้นมาเลยครับผม เสียงหน่อยครับนกป่า ลุ้นกันไปยาวเนาะครับมื้อนี้ แต่ว่าก็ลมแรงแล้วครับผมจักสิใส่ได้จักไม้ครับผม อันนี้หัวแต่ไม้แรกๆอยู่ครับ จั่งใดก็ติดตามกันนะครับผม ครับผู้เขียกใส่ต้นไม้ต้นนี้ครับ ส่วนผมผลครับ ขันอยู่ครับ หลังคาเราครับผม ตั้งแต่หลังคาเราเลยกำลังขันอยู่ครับ บ่มีหม้องใส่ครับมดแดงหลายครับ เป็นไงก็ติดตามนะครับผู้เปียกใส่ต้นนี้ ที่ต้นกล้วยนี่ครับที่ต้น เผานี่ครับ ผมหลังคาเรา กำลังขันอยู่ครับ ผู้แขกขัน กำลังขันนะครับนกป่ายังได้มาครับ ผมใส่เสียตรงนั้น ติดตามครับไว้เป็นไง บินมาบ่ได้เห็นหยังเลยครับผมเหยียบก้อนมันเนี่ยตับเลยครับทั้งหลังคาเรา โอ้ ไวทันใจครับผม แค่กดเจ้าช่างไวไฟครับบัดนี้ นี่ก็ได้ไว้แล้วหนึ่งแต้ม หืม งั้นได้เตรียมหนึ่งแล้วครับผมแต้มที่สองก็เรียบร้อยไปแล้ว ใส่หลังคาเราครับผม โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วครับ หลังคาเราครับผม ตามเดิมครับ บุญทิ้งมัน ใส่ยังไงกับคันครับผมบุญทิ้ง บินเข้ามา เหยียบค้อนตับเลยครับ บุญทิ้งตัวเสียงหน่อยมาไกลครับสงสัยตัวนี้เป็นตัวเสียงใหญ่ครับผมมันหลายตัว เพราะว่ามีเสียงใหญ่ตัวหนึ่งอยู่นี่ เรียบร้อยครับผม หลังคาเรา เดี๋ยวสิใส่ไปอีกนะครับผม กาก็บินวนอยู่ครับ กาตัวนี้เห็นพะเนียดกับเห็นนกถือครับผม โอ้โอ้โอ้ตกครับตกตกตก เดี๋ยวลงไม้เบิ่งนะครับ ติดทั้งนี่อีกแล้วครับทั้งเก้าอีกแล้วไม้มะขามอีกแล้วครับผม เมื่อวานติดแต่ทั้งนี่ครับผม วันนี้ติดแต่ทางค้อนมะขามครับ บุญทิ้งจัดให้แต้มสองครับผม โอ้หมานหมานครับเข้าเดียวครับผม บินเข้ามาใส่ค้อนพะเนียดเลยครับผมขนาดไว้ทั้งหลังคาเราเนาะครับ ถือว่าเห่าจัดอยู่ครับนกป่า เป็นตัวคือเป็นตัวเสียงใหญ่ครับผมเพราะว่ามันมีสองตัวมีตัวเสียงน้อยตัวเสียงใหญ่ผมยังมาหันเสียงน้อยมันขันอยู่ครับ ตัวนี้เสียงใหญ่ครับสิไม้ขาไว้อยู่ครับตัวนี้ใส่กรงรวมไว้ ครับผมติดตามกันเนาะครับไปเป็นไดสิใส่ไว้หม่องเก่าอีกแล้วครับ ทิ้งครับผม ครับผมมื้อนี้ก็มาบ้านเซียนมันครับ นกเป็นหลายอยู่ ของตาหมานนะผม ผู้เขียก็ติดแล้ว โอ้หมานแท้
สามผู้หนึ่งได้สามผู้หนึ่งได้ตัวเดียวเนาะ
<laughs> โอ้ ผู้เขียก็ติดแล้วครับตัวหนึ่ง ได้เสียงไหนบุเนี่ย
บ่ฮู้คันตัวเสียงดีๆใครแน่
สามตัวผุนเนาะ
เออหกสาม
นกมีแต่นกสู่นกเบิดตัวตัวเนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้สิเอาคัดถิ่มไว้ไงเอาหมาน
เอา เอา ตัวนี้ตัวบ่ฮู้ว่าตัวใดสิเสียงดี
จังว่าจักสิตัวใด
ครับผมผู้เขียก็ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง ของผมก็ติดไปอีกแล้วครับ ได้สามแล้วครับผมมือเนี่ย ใส่หลังคาเก่าครับผม สูตรเก่าครับ ผม ใส่นกตัวนี้ใส่แต่หลังคาครับผม เรียบร้อยแล้วครับบุญทิ้งจัดสามแต้มครับมื้อนี้ เขาคู่กันเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งนะครับผมไม่เป็นไร บุญทิ้งจัดแล้วครับผม เข้าเดียวครับผมติดเลย ครับผมสรุปบุญทิ้งได้สามแต้มครับมื้อนี้ เช้านี้ได้สามแต้มครับผม กับนกเฉลยนะครับผม เฉลยในกรง ได้มีอีกสาม บุญทิ้งกำลังติดครับผมกำลังเด่นดีครับ ได้เฉลยสมือครับผม มือละสองละสาม มือละโตก็ได้สองสามมาตั้งออกครับผมมามีผาดตั้งเทียครับบุญทิ้งนี่ถ้าผาดเอามาต่อเนี่ยครับผม ก็ฝากกด ติดตามนะครับผมช่องบอลนกเขาใหญ่น้ำจีชั้นนะครับเสี่ยวนกไส้กงนะครับวันนี้ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี่นะครับผม สวัสดีครับ